ตัวไฟ แอล อี ดี ครับลูกแก้วสองดวง รอรอ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีช่วงเช้าๆนะครับ เช้าวันก็ไม่เช้าเลยนะ สายๆนะครับ เช้าวันศุกร์นะฮะวันนี้วันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมใกล้สิ้นเดือนกันอีกแล้วนะครับ มาดู รถที่เตรียมตัวก็จะปล่อยวันนี้นะฮะพามาดูบรรยากาศสดๆนะครับ ตัวนี้เป็นเจ้า Next Gen Wildtrak นะครับ สี่คูณสี่ นะครับ แต่เป็นบล็อก วี หก นะครับ สามจุดศูนย์ ลิตรนะครับ วี หก ดีเซลนะครับ เป็น Wildtrak ตัวใหม่นะครับ ใส่ชุดแต่ง โอ้โห รอบคันนี่เป็น Hamer รอบคันเลยนะฮะ สีดำสวยงามมาก เดี๋ยวผมพามาดูว่าคันนี้ ตกแต่งอะไรกันบ้างนะครับ ไลฟ์นี้เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กรนะครับ James Gorn ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด นะฮะ
ครับสำหรับกระบะจริงๆอะทาง
เพื่อเป็นกำลังใจได้พารถ หล่อๆมาพี่ๆดูกันนะฮะเดี๋ยวผมพามาดูก่อนเลยกับกล้องนี้ นี่ไงสีดำดุดันนะครับ ใส่ชุดเหล็ก Hamer รอบคันนะครับพี่ๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกันชนหน้า roll bar เอ่ยนะฮะ ใส่ล้อใหม่ด้วยนะครับ ตัวนี้ เป็น next gen นะครับ Wildtrak วี หก นะครับ สามจุดศูนย์ ลิตรนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับพี่ๆครับ นี่เป็นไง
สำหรับ วี หก รุ่นนี้
ใส่กระจังหน้า wrapper นะครับ แล้วก็มีไฟ mini light สามดวงด้วยนะฮะหล่อๆแบบนี้เลยนะ ไฟหน้าเป็นแบบ Bi-Matrix แอล อี ดี นะครับ ไฟหน้าอัจฉริยะปรับสูงต่ำอัตโนมัติ calibrate หาองศามุมถนน ได้หลบหลีกเพื่อร่วมทางได้ด้วยเลี้ยวตามมุมล้อได้นะครับ ลูกตานะครับที่เป็นโปรเจคเตอร์เนี่ยสามารถกรอกกลิ้งไปมาซ้ายขวาขึ้นลงได้นะฮะ
ยี่สิบคัน
ชุดเหล็ก
ผมว่ายี่สิบคันเลยเพราะว่า
เป็น Hamer นะครับ รุ่น Atlas นะครับ มี Daytime Running ทรงสายฟ้าตรงนี้ด้วยเห็นไหมฮะ นี่ นะครับ แล้วก็เป็นไฟเลี้ยวในตัวนะพี่ๆตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดแล้วนะครับสำหรับตัว Hamer นะครับ Adaptive Cruise Control อยู่เหมือนเดิมครับ กล่องเรดาร์นะครับ กล้องรอบคันมีมาให้ไฟ mini light สามดวง นี่ฮะ หล่อๆแบบนี้เลย ยกสูงขึ้นมา สอง นิ้วอีกนะใส่ปีกนกปรับองศาด้วยนะฮะเพื่อลดอาการการกินหน้ายางนะครับล้อแม็กขอบ ยี่สิบ งาน A Vampire Offset ลบสี่ ลบยี่สิบสี่ ขออภัยครับ ยาง Toyota อาร์ ที Open Country สองเจ็ดห้า ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ บันไดข้างเป็น Hamer เช่นเดียวกันนะฮะ roll bar เป็น Warrior นี่หล่อๆแบบนี้เลยตัวเขาเรียกว่ารองท็อปจาก Warrior Plus ที่มีไฟ pop-up อยู่ด้านบนนะครับ เป็นสปอตไลท์สีดวง แต่ตัวนี้ไม่มีนะครับ กันชนท้ายเป็น Nova Series นะฮะ นี่คือชุดเหล็กเต็มไฟท้ายเป็น แอล อี ดี เต็มระบบนะครับ พร้อมตัว Blind Spot Radar แจ้งเตือนการชนจากด้านหลัง Blind แจ้งเตือน Blind Spot Mode แซงในมุมอับนะฮะ มีให้ดูแบบ เขาเรียกว่า กล้องเนี่ยมีให้ดูด้วย สามร้อยหกสิบ องศารอบคันนะครับ แบบ Bird Eye View เนี่ยฟังก์ชันเยอะแยะมากมายนะครับ มีตัวเพิ่มมาก็พวกระบบ Eye Stop Start นะฮะ ที่ว่าเวลาติดไฟแดงแล้วรถมันจะดับเครื่องเองนะฮะ ตัวนี้เขาเรียกว่าระบบ ความปลอดภัยเนี่ยครบครันเลยทีเดียวนะฮะ ซุ้มล้อก็จะเป็นรูปฟันเฟืองแบบนี้นะครับ ขนาด หก นิ้วเพื่อรับกับล้อที่ oversize นะครับ ยาง oversize ยื่นออกมาแบบนี้นะครับ ยังยื่นออกมานิดหน่อยนะ เพราะล้อแม็กเนี่ยหน้ากว้างประมาณ เก้า นิ้วแต่ออฟเซ็ตมันลบถึง ยี่สิบสี่ ทำให้ยื่นออกมาหน่อยดูมิติตัวรถดีมากยิ่งขึ้นนะครับ เพิ่มความดุดัน ในสไตล์ของ Next Gen Ranger นั่นเองนะฮะ นี่กำลังส่งมอบนะครับ ลูกค้าอยู่ด้านในนะครับกำลังแนะนำการใช้งานของตัวรถอยู่นะครับ นี่สัญลักษณ์ วี หก ที่แก้มข้างตัวนี้มีมาให้เรียบร้อย ผ่านเขาเรียกว่าตัวนี้เป็นของ Euro ไฟว์ ด้วยนะฮะ ด้านล่างนะครับ นี่ ยกสูงขึ้นมาเนี่ยฮะ แต่ตรงนี้ไม่ได้ทำการเปลี่ยนโช้คใดทั้งสิ้นนะครับ แค่ยกขึ้นมา สอง นิ้วนะครับ มันยังใช้งานได้ในตัวโช้คเดิมกันคงกันแข็งมีมาให้เรียบร้อยนะฮะหล่อๆดุดันแบบนี้สีดำด้วยนะฮะ แล้วตัว Wildtrak ตัวเก่าเนี่ย อาจจะหยุดผลิตไปพักหนึ่งนะครับ อาจจะเอา วี หก เข้ามาแทนนะครับ เพิ่มขึ้นมาอีกนิดหน่อยกับได้เครื่องยนต์ที่เป็นขุมพลัง วี หก เทอร์โบเดี่ยวนั่นเองนะฮะ แรงด้วยนะครับ เครื่องยนต์บล็อกนี้ สวัสดีพี่ปาวานด้วยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับพี่นะครับ เอารถหล่อๆมาให้ดูกันนะครับ นี่ไลฟ์สดกันเลย นี่กำลังเตรียมส่งมอบลูกค้าอยู่ในรถนะฮะ มาดูอีกหนึ่งคันตัวนี้เป็น ตัว Wildtrak เหมือนกัน แต่จะเป็นตัวปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ตัวนี้ นะฮะรถยังพอมีเหลืออยู่นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ bi-turbo นะ สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ สองร้อยสิบ แรงม้า คันตัว วี หก เนี่ยจะเป็น สองร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ torque อยู่ที่ หกร้อย นะครับ ตัวนี้ torque ห้าร้อย นะครับ สองร้อยสิบ ม้า นี่กระจังหน้ามัดแต่งแบบนี้เลยหล่อๆ ไม่เหมือนใคร ที่ไฮไลท์สุดคือ wrap สติ๊กเกอร์เป็นสีดำด้านนะครับพี่ๆ นี่ถ้าเป็นปีเก่าจะเขียนคำว่า bi-turbo นะฮะ แต่ถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆจะไม่มีแล้วนะครับ เพราะว่าจะเป็นเป็นตัว วี หก ไปเลยนะฮะ Hamer เหมือนกันแต่งคล้ายๆกันเลย แต่ตัวนี้กันชนหน้าไม่ได้ใส่กันชนเหล็ก แต่เป็นชุด แต่งของ Y นะฮะ นี่กันชนหน้า Y เป็นแบบนี้หล่ออีกแบบครับพี่ๆ เห็นไหมฮะ ยางโหใหญ่เหมือนกัน oversize แต่ตัวนี้ออฟเซ็ตลึกกว่าลบสี่สิบสี่ ยาง Cross Leader นะฮะ ตัวนี้ ใหญ่มากๆนะครับ เป็นยาง สามสิบห้า สิบสองจุดห้า นะครับ ห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ นะครับ ออฟเซ็ตลบสี่สิบสี่ ลึกเป็นฝ่ามือเลยเห็นไหมพี่ๆนะ นี่ เห็นไหมฝ่ามือยังล้นเลยนะฮะ ยื่นนะฮะออฟเซ็ตยิ่งลบมันจะยิ่งยื่นออกจากตัวรถนะครับ นี่ดุดันกับสีสติ๊กเกอร์ดำด้านอย่างนี้เลยนะครับ roll bar หลังก็เป็น Warrior เหมือนกันนะฮะราวหลังคา ตัวนี้ใช้งานได้จริงนะครับ ไม่ได้ติดหลอกนะฮะแล้วก็กล้องรอบคันเหมือนเดิมนะฮะตัวนี้เป็นขุมพลัง สองพัน นะ สองพัน bi-turbo นะครับ หล่อครับบอกเลยแล้วแต่สไตล์การตกแต่งนะครับผมยินดีปรึกษานะแนวทางการตกแต่งงบประมาณทุกอย่างเลยลูกค้ามีงบอยู่เท่าไหร่บอกกันได้อยากได้ประมาณไหนจัดแต่งให้ได้หมดเลยนะครับสำหรับ James Gorn ทำไมถึงแต่งรถกับ James Gorn ศูนย์เจ็ดนะครับ นี่ไงฮะ ผลงานนะครับปรากฏอยู่แล้วนะครับเข้ามาเขาเรียกว่าปรึกษากันได้เลยอยากได้แบบไหนนะฮะ มาดูอีกหนึ่งคันอันนี้รถของคุณพ่อสุดใจนะครับลูกค้าผมนะครับตัวนี้แพลตินัมนะครับเป็น วี หก เช่นเดียวกันนะครับดีเซลเทอร์โบตัวนี้ สองล้านสองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทล้อขอบยี่สิบเอ็ดตัวนี้เดิมๆนะครับเตรียมส่งมอบเหมือนกันนะฮะ เซ็นไฟแนนซ์เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็รอผลไฟแนนซ์เดี๋ยวก็ผ่านแล้วนะอันนี้สีดำสวยงามมากเครื่องยนต์ วี หก มีเบาะ อุ่น นะปรับอุณหภูมิได้นะครับแล้วก็สัญลักษณ์ วี หก มีมาให้นะครับตัวนี้ฟังก์ชันเหลือๆครบคันเลยทีเดียวนะครับ กับขุมพลัง วี หก สามจุดศูนย์ ล้อเดิมเป็นขอบยี่สิบเอ็ดนะครับยางสอง ห้าห้า นะครับ สี่ห้า อาร์ ยี่สิบเอ็ด นั่นเองดิสเบรกสี่ล้อพร้อมช่วงล่างระบบวัดลิงก์มีมาให้นะฮะไฟท้ายเป็น Full แอล อี ดี เต็มระบบนะครับหล่อๆเลยติดฟิล์มเรียบร้อยแล้วเนี่ยเตรียมตัวส่งมอบนะครับ เพราะว่าอย่างคุณพ่อเนี่ยเขา เป็นเจ้าของรถเขาเรียกว่า เจ้าของโรงงานลูกชิ้นด้วยซื้อรถแต่ละคันเนี่ยรถแกหลายคันมากเลยนะแกก็มาถูกใจตัวนี้ก็บอกว่าอยากได้ก็เอาเป็นตัวสุดไปเลยดีกว่านะตัวนี้ตกแต่ง ยังไม่ได้ตกแต่งอะไรมากยังเป็นเดิมๆเดี๋ยวเราจะตกแต่งเพิ่มเติมให้คุณพ่อ สมใจอยู่แล้วนะฮะนี่ไฟหน้าแบบ bi-matrix กระจังหน้าของตัวแพลทินัมเนี่ยมันจะไม่เหมือนนะมันจะเป็นอ่าเขาเรียกว่า โครเมียมเขาเรียกว่า ออกด้านๆนิดนึงนะซาตินโคมนะเขาเรียกซาตินโคมกล้องสามร้อยหกสิบองศามีมาให้เรียบร้อยนะฮะสวยงามมากๆหรูหราเลยทีเดียวนะครับสำหรับใครที่ใช้รถประเภทนี้นะครับตัวนี้ก็คือพี่ใหญ่สุดของเจ้าเอเวอเรสต์แล้วนะครับสองล้านสองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทนะฮะนั่นเองนะฮะ พามาดูอีกหนึ่งคันตัวนี้เป็นกระบะ อีกหนึ่งคันเจ้า Stormtrak นะครับหนึ่งล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นสี่พันบาทนะครับใส่ล้อขอบยี่สิบตกแต่งไม่เยอะชุดแต่งวายรอบคันนะฮะนี่สีดำขายดีจริงๆนะฮะตัวนี้เป็นเกียร์ e-shifter ด้วยนะ e-shifter สิบ speed นะครับสำหรับเจ้า Stormtrak นะครับช่วงล่างด้านหลังก็เห็นไหมฮะ นี่ หล่อๆเป็นวัดลิงก์ นะฮะ แล้วก็ตัวนี้เป็นแหนบแผ่น นะเป็นแหนบสี่แผ่นนะครับเพิ่มความนุ่มนวลไม่ได้แบบใช้บรรทุกอะไรมากดิสเบรกสี่ล้อเลยกระบะดิสเบรกสี่ล้อนะครับโช้คอัพอยู่ตัวนอกแคสซีนะครับเพิ่มฐานหน้ากว้างของตัวรถทำให้ยึดเกาะถนนได้ดีมากขึ้นนะครับ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร bi-turbo เช่นเดียวกัน สองร้อยสิบ แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรเกียร์ e-shifter สิบ speed นะครับแล้วก็ ตัว Stormtrak เนี่ยกระจังหน้าจะไม่เหมือนชาวบ้านจะมีไฟ aux lamp นะครับ ตัวนี้ทำงานควบคู่กับไฟสูงนะครับ ไฟหน้าเป็นแบบ Biometric แอล อี ดี เช่นเดียวกันนะหล่อๆแบบนี้เลยเซ็นเซอร์มีให้ด้วยกัน หก จุด เพราะว่าตัวนี้สามารถถอยจอดเองอัจฉริยะได้นะครับ ถอยเข้าซองถอยเลียบข้างเนี่ยเพิ่มด้านข้างมานะฮะเป็น หก จุด ธรรมดาจะมีแค่ สี่ จุด ตัว หก จุดจะเป็นพวก Stormtrak นะครับอ่าแล้วก็ตัว Next Gen Wildtrak ตัว วี หก แล้วก็ตัว Everest ที่ top ๆขึ้นไปไม่ว่าจะเป็นไทเทเนียม สี่คูณสี่ หรือ Everest Wildtrak นั่นเองนะฮะ roll bar ด้านหลังก็ปรับได้ แปด เอ้ยขอโทษครับ roll bar ด้านหลังปรับได้ ห้า step นะกดแค่ตรงนี้เลื่อนออกได้นะพี่นะ เป็นไงฮะ สำหรับใส่เขาเรียกว่าสัมภาระที่พาดหลังคานะครับมันจะมีตัวราวหลังคาตัวใหญ่ด้านบนเห็นไหมตัวนี้สามารถมีแขนอยู่ข้างในพับแยกออกมาได้สำหรับยึด rack หลังคาหรือ roof box นะฮะพาดวางของยาวๆเวลาเราซื้อของขนาดยาวๆเราก็ใช้ตัว sport bar นะครับทำให้พาดของแล้วก็ยึดเกาะได้ถึงกระบะด้านท้ายเลยทีเดียวนะฮะ นี่ลูกค้าเจ้าของรถลงมาแล้ว นะ นี่ฮะ หล่อๆแบบนี้เลยเป็นไง วี หก กระบะ วี หก เหลือๆนะฮะนี่ ครับเดี๋ยวเตรียมส่งมอบกันนะครับผมใครที่สนใจอยากได้รถฟอร์ดนะครับติดต่อมาที่ ศูนย์ หก ห้า ห้า หก ห้า สอง หก สอง เก้า James Gorn ศูนย์ เจ็ด ได้เลยนะครับยินดีให้คำปรึกษาไม่ว่าจะเป็นไฟแนนซ์แนวทางการตกแต่งงบประมาณต่างๆนะครับเงินเดือนเท่าไหร่ออกรถได้ไหมยินดีให้คำปรึกษาทุกๆคำตอบผมจะตอบให้ลูกค้าตามความเป็นจริงได้คือได้ไม่ได้ก็คือไม่ได้นะครับพี่ๆนะฮะ ไม่ใช่ว่าไม่ได้แล้วผมก็บอกได้เพื่อที่จะจองมาก่อนก็ไม่ใช่นะ นะฮะเราต้องการปล่อยรถเราต้องแนะนำลูกค้าในทางที่ถูกแล้วก็ข้อมูลที่เป็นความเป็นจริงด้วยนะฮะ เป็นไงบ้างครับ นะฮะนี่คือรถหล่อๆที่ฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์เราส่งมอบกันทุกวันนะครับยอดขายเราเป็นระดับหนึ่งของประเทศไทยนะฮะปีนึงขายรถเกือบเกือบ สองพัน คันเลยเดือนนึงก็เกือบเกือบสองร้อยคันแล้วร้อยคันขึ้นนะว่าง่ายๆนะพี่ๆนะขออนุญาตทานน้ำนิดนึง นะครับบรรยากาศบรรยากาศวันศุกร์วันนี้เช้าๆก็ นี่ happy ending กันไปนะครับสำหรับใครที่อยากจะออกรถที่ฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะครับติดต่อมาที่ ศูนย์ หก ห้า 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 สอง หก สอง เก้า James Gorn ศูนย์ เจ็ด นะครับกรที่ปรึกษาการขายฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์เดี๋ยวผมจบไลฟ์นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวช่วงบ่ายๆเดี๋ยวผมมาไลฟ์พาชมโรงแต่งแล้วก็พาดูรถแต่งหลากหลายแนวทางที่โรงแต่งด้านหลังกันเลยวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณพี่ๆทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยสวัสดีครับ